สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหนังของผู้กำกับชาวสวีเดนอย่าง Ingmar Bergman นั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Face to Face หรือชื่อในภาษาไทยนะครับ ก็คือคนสองหน้านะครับ เรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกไปในปี 1976 มีความยาวประมาณที่ 1 ชั่วโมง 53 นาที เรท R ประเภทชีวิตและแฟนตาซีนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับเขียนบทและกำกับโดย Ingmar Bergman นำแสดงโดยลูฟอัลมันเอราโจเซฟสัน และก็อัลโนทอร์เบ หนังเรื่องนี้จะว่าด้วยเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจนนี่นะครับซึ่งเป็น คุณหมอนะครับที่เชี่ยวชาญในเรื่องของอาการทางประสาท ซึ่งตัวเธอเนี่ยก็ป่วยอาการทางจิตเหมือนกัน จนทำให้ตัวของเธอเนี่ยได้กลายเป็นบ้าขึ้นมาโดยตัวภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะที่ตีแผ่เรื่องราวของแบบ คนที่มีอาการทางจิต หรือที่เรียกว่าแบบคนที่แบบป่วยอาการทางจิตอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่เราไม่เคยเห็นแบบหนังเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ เพราะว่าจริงหนังเรื่องนี้หาดูค่อนข้างยาก แต่ที่แน่ๆเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยมันตีแผ่เรื่องของคนที่ป่วยอาการทางจิตได้อย่างสมจริงเลยทีเดียว แล้วก็แบบตัวภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่แบบมันเป็นแบบหนังสไตล์แบบ Ingmar Bergman อะไรพวกเนี้ยมันจะมีความ art แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่เป็นหนึ่งในหนังที่สะอิดสะเอียนที่สุดเนี่ยของผู้กำกับชาวสวีเดนคนนี้เลยทีเดียว แทบจะที่จะให้ผมบอกเลยนะก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีฉากที่แบบ โดยตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นหนังแบบ psychological ใช่ไหมซึ่งจริงๆมันก็ใช่แหละมันเป็นหนังแบบดราม่าแฟนตาซีซึ่งตัว Ingmar Bergman เนี่ยเขาก็ชอบทำหนังที่เป็น magical realism โดยที่หนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีการสอดแทรกเรื่องของนัยยะต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคนที่มีอาการทางจิตนัยยะทางศาสนาไปจนถึงเรื่องราวของแบบสังคมในอดีต โดยที่แต่การแสดงของนักแสดงสาวชาวนอร์เวย์อย่างลิฟอัลมันเนี่ยเธอก็แสดงได้ดีเหมือนกัน เธอเนี่ยแสดงแบบนี่เป็นหนึ่งในบทบาทที่โคตรจะ disturbing ที่สุดที่เธอเคยเล่นมา เอาง่ายๆผมนึกถึงไอ้บทของอิซาเบลคูแปร์ในหนังเรื่อง The Piano Teacher เลยทีเดียว ถ้าใครไม่เคยดูหนังเรื่อง The Piano Teacher ก็สามารถกดไปที่ด้านไอด้านขวาได้เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ โดยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่บอกเล่าเรื่องราวของคนที่ป่วยอาการทางจิต บอกเล่าเรื่องราวของคนที่แบบต้องการที่จะรักษา แม้แต่แบบซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยหากใครจะให้พูดถึงเนี่ยคนที่เราคิดว่าเนี่ยป่วยอาการทางจิตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นคนที่แบบ หมอไม่ใช่หมอ แต่จะเป็นกลุ่มคนแบบเป็นคนธรรมดาในพวกเนี้ยแต่จริงๆเนี่ยหมอก็สามารถป่วยอาการทางจิตได้ เหมือนกับในหนังเรื่องนี้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆนะผมบอกตรงๆเลยว่านี่เป็นหนึ่งในหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยที่ไม่เหมาะอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนเพราะเป็นหนังอีกเรื่องนึงเนี่ย ที่แบบ ถ้าผมจะให้บอกนะ ผมเนี่ยรู้เลยว่าเนี่ยมันดูยาก ผมก็เข้าใจเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับแบบคนบางกลุ่ม และก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับเด็กด้วย โดยที่ตัวหนังเรื่องนี้นะครับคุณสามารถหาดูได้ทางผ่านมูบี้นะครับ แต่หนังในมูบี้นะครับมันไม่ใช่ภาพแบบ HD นะครับ เพราะว่าไม่มีคนเนี่ยเขาเอามาทำเป็นแบบเป็น 4K resolution นะครับนั่นเอง ซึ่งคะแนนที่ผมให้นะครับผมจะให้คะแนนไปประมาณอยู่ที่ 8.2 คะแนนไปแล้วกันนะครับ แล้วหากคุณชอบหนัง Ingmar Bergman ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Oam Film Critic ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย